สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมุมนี้นี่ได้4คันนะครับนะ อาจจะส่องไกลนะครับ โกเบโก้ SK 200 รุ่น 10 SM แล้วก็ซานี่204ครับ อยู่ตรงกลางแล้วก็ SM อยู่ข้างหลังครับ อาจจะส่องไกลนะพี่น้องข้างหลัง นี่ร็อกอะร็อกตั้งรับอยู่ 4คันแต่ว่ารถดำนั้นเป็น10นะ10หรือ20คันนะครับ <laughs> ดูท่ายืนของร็อกครับนะ เหยียบไม้อยู่ครับ SM ก็นี่ผ่อนมิดเลย ร่วมด้วยช่วยกันครับ อ่างเก็บน้ำก็จะ ส่องตรงนี้ ได้4ทโมนแล้วครับ เอาล็อกเอา โอเคครับเอาจนได้ อะ ชัดเจนนะน้องนี่ครับ หามุมได้ครับ สานี่นี่จ้วงเอาจ้วงเอา SM 3คันครับฝั่งนู้นก็มีซานี่อีกหลายคัน ก็ขุดลอก ต้องใช้รถใหญ่จะอุ้มได้เยอะครับแล้วก็งานออกเร็ว ส่วนรถดำก็เป็นรถรวบนะครับ โอ้ ราชาบอดินมาแล้วครับเนี่ย โอ้ผ่านฉลุยเลย ส่งให้เห็นนะพี่น้อง ว่าจะเย็นก็ได้หลายเที่ยวนะ24ครับ24แรงดีคันนี้ อุ้มหนักกันนะเจอดินอ่อนก็สบายมาก สำหรับโกเบหรือว่าโกเบโก้ รุ่น SM ครับนะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752ดู320จะไหวไหมคันนี้ หนืดแล้วจะเป็นยังไง อ๋อ320ครับ โอ้ย ดับเลยครับดับไหม อ๋อเดี๋ยวต้องดันครับนะ ดันหน่อยๆลูกพี่ดินมันนืด เอา โอเคครับผ่านนี่ขนาดแรงที่สุดในบ่อนะ320ครับ ตรงนี้ชัดเจนนะ พี่น้อง ไม่มีไฟท้ายนะ SM พี่น้องสังเกตได้4 ล้านมีทอนครับ ซานี่204ก็3 ล้านต้นๆ3,900,000ครับนะ นี่ค่าตัวของเขา โกเบโกดูแลโดยอาริยะครับนะ ซานี่ดูแลโดยแม็กซ์ซานี่ครับ <laughs> ต้องลำรอ โอ้ บังเลย นี่ร็อกอะร็อกท้าทายน้อง ถ้าจอดก็เอียงแล้ว เอา สายจวดก็สายจวด <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับ สามัคคีคือพลัง เอาเมกาครับ เมกา นิ่งครับ นิ่ง สนใจก็สอบถามได้ครับนะ ธุรกิจดิน หรือว่าอาชีพอะไรก็ได้พี่น้อง ทำไปเถอะ ที่ทำแล้วได้เงิน นะครับ ทำแล้วมีกำไร แล้วก็ถูกต้องตามคลองธรรมด้วยครับนะ ถูกต้องตามจารีตประเพณีนะครับ ก็ทำไป มีน้อยก็ลงทุนน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอาชีพรถขุดก็ได้นะครับ อย่างอื่นก็มีเยอะแยะ สนใจเข้าดูได้ครับ หรือว่าสอบถามได้ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ